คำขวัญจังหวัดเลย เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด ที่มาและความหมาย เมืองแห่งทะเลภูเขา กล่าวถึงลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดเลย ที่รายล้อมด้วยภูเขาสลับซับซ้อน มีจุดชมทะเลหมอกงดงามหลายแห่งเช่น ภูเรือ ภูกระดึง และภูป่าเปาะ สุดหนาวในสยาม หมายถึงจังหวัดที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว ที่บางพื้นที่มีอุณหภูมิต่ำ จนถึงขั้นน้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็ง ดอกไม้งามสามฤดู สื่อถึงความงดงามของดอกไม้ที่เบ่งบาน ไม่ว่าจะฤดูร้อน ฝน หรือหนาว ดอกไม้นานาชนิดที่บานสะพรั่งในช่วงฤดูต่างๆ ทำให้จังหวัดเลยมีความงดงามตลอดทั้งปี ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ หมายถึงจังหวัดเลยเป็นถิ่นที่อยู่ของผู้มีศีลธรรมอันดี หรือพระอริยสงฆ์ซึ่งแสดงถึงความสงบและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มั่นคงความสะอาด สะท้อนถึงความเป็นเมืองน่าอยู่ของชาวเลย ที่รักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบ และความสงบเรียบร้อยของชุมชน ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ